เปิด เปิดเสียงไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ป้องปายสู่คู่สู่คน นะครับพ่อๆกับอานนท์คือเดิมคือเก่านะครับ กับบรรยากาศนะครับ การเดินทางนะครับวันนี้มาในรูปแบบนะครับ บรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับป่าเขาป่าน้ำนะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ ไปค้าไปขายนะครับวันนี้ไปเร็วในจังหน่อยนะครับ ตลาดใหญ่ตลาดเป่งนะครับ ญาติบ่มีที่มีทางนะครับพากันเตรียมตัวแต่เช้าแล้วนะครับก่อนเดินทางก็ได้ นะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันสองข้างทางนะครับ บรรยากาศแบบจังใดล่ะ บรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ บันทึกไว้ในความทรงจำนะครับ การเดินทางนะครับ เวลาเมื่อเทือเมื่อแท่งไปอยู่บ้านนะครับ ก็สิได้เบิ่งนะครับ โอ้ยแต่ก่อนก็เดินทางนะครับค้าขายนะครับ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่นะครับ ก็เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ช่วงนี้นะครับหลายวัดหลายวานะครับ มีบุญกฐินนะครับ ลอยกระทงนะครับ วันที่สิบห้าเด้อนะครับสิบห้าพฤศจิกายนนะครับ วันลอยกระทงนะครับ นะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน เกียร์สูง เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ชีวิตกับการเดินทางนะครับ บันทึกไว้นะครับ บันทึกไว้เบิ่งนะครับ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับเส้นทางสองข้างทางนะครับ มีคลองส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำชลประทานนะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศช่วงนี้ก็ เช้าอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับบางพื้นที่ก็หนาวแล้วนะครับ ตลาดใหญ่นะครับตลาดเต็งนะครับมื้อนี้นะครับ ช็อกโกแลต นี่ร้านข้าวร้านข้าวนะครับร้านข้าวร้านน้ำโอ้บรรยากาศดีนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับบรรยากาศแบบโอ้ยจังใดล่ะสบายสบายนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับก็จะเป็นหลักลายหลักกิโลนะครับ คลองส่งน้ำนะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับต่างจังหวัดนะครับ หลายคนนะครับไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับเบิ่งแล้วก็โอ้ยคิดถึง นะครับบรรยากาศแบบเก่าๆได้นอนนะครับบรรยากาศแบบบ้านเฮามาให้เบิ่งแน่นะครับ หลายผู้หลายคนก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวบ้างเขาเนาะ บรรยากาศดี ตัดต้นไม้ต้นตอก ทางเจ้าหน้าที่นะครับเพิ่นมาตัดต้นไม้นะครับ พุ้นเจ้าหน้าที่ก็อยู่ข้างทางนะครับ ตัดต้นไม้ต้นตอกไว้นะครับ ตัดหญ้านะครับ อ้าวพระเจ้าเกี่ยวเลยตัวเนี่ย นะครับบางทุ่งมันก็เกี่ยวแล้วนะครับ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับบรรยากาศกล้องหน้ารถนะครับกล้องสดๆนะครับหน้ารถเลยนะครับ ได้ถ่ายนะครับ มีโอกาสได้ถ่ายนะครับไว้นะครับ ก็อย่าลืมเด้อนะครับเบิ่งคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดซับข่า ซับสไครบ์ใบมะกรูดหัวหอมนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้กับ ทีมงานนะครับชีวิตพ่อค้าเร่นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ ปักธงชัยสิบสี่กิโลนะครับเบอร์ปัก พอผู้ช่วยมาเปิดน้ำ ช่วยพ่ออบตนะครับมาเปิดน้ำ พ่อผู้ใหญ่ นี่บ้านดอน
คุณนอนตั้งแต่เช้าหลาย เจ็ดเลย
บ้านพร้าวตะกุด ตะกุด